กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่รับชมช่องอยู่กับนนท์อยู่นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะผมหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าไอ้เหล็กเสียบๆที่ทุกคนเห็นอยู่บนหัวคานตอนนี้นะผมเสียบไว้ทำอะไรแล้วก็เอาไว้ใช้กับอะไรนะผมเสียบไปทำไม หลายๆคนก็ยังไม่มีคำตอบเนาะเดี๋ยววันนี้นะผมก็จะมาตอบคำถามตัวนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กันนะครับผมว่าเสียบไว้ทำไมแล้วทำไมบางช่างเสียบบางช่างไม่เสียบทำไมบางคนมีบางคนไม่มีต้องเสียบไหมนะครับผมอย่างแรกนะครับผมเหล็กตัวนี้นะที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะครับผมมันก็คือเหล็ก RB6 นะครับผมหรือก็คือเหล็กเส้นกลม6มิลนะครับเพื่อนๆเหล็กตัวนี้นะผม มันจะเอาไว้ใช้สำหรับการล็อกหัวแผ่นพื้นสำเร็จนะครับเพื่อนๆถ้าเราไม่ได้ทำพื้น on ground นะครับเพื่อนๆหรือพื้น S ก็คือพื้นห้องน้ำอะไรแบบนี้ เราก็จะใช้เป็นพื้นสำเร็จนะฮะเวลาพวกแผ่นพื้นสำเร็จเนี่ยเขาก็จะยกแผ่นตัวยาวมาเลยแล้วก็วางแปะลงบนตัวคานของเรานะครับเพื่อนๆแล้วก็ระยะทาบเนี่ยก็จะกินเข้ามาอยู่ประมาณตรงช่วงนี้นะครับผมกินเข้ามา5เซนจากนั้นเนี่ย เหล็กตัวนี้คือเหล็กล็อกหัวแผ่นนะครับเพื่อนๆเหล็กกันร้าวนั่นแหละแล้วเวลาเราวางแผ่นพื้นเสร็จเราจะต้องทำการปูไวเมทใช่ไหมครับเพื่อนๆจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการพับเหล็กตัวนี้ลงมาลักษณะแบบนี้เลยปั๊บ พับลงไปปึ๊บ แล้วก็ทำการมัดเหล็กตัวนี้นะครับผมเข้ากับตัวไวเมทของเพื่อนๆนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการเทคอนกรีตครับเพื่อนๆเหล็กตัวนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเหล็กกันร้าวนั่นแหละมันก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับพวกไวเมทนะครับผมก็คือล็อกหัวแผ่นไม่ให้เกิดการขยับเขยื้อนมากมายมันมีคอนกรีตแล้วก็ต้องมีเหล็กช่วยเสริมบริเวณหัวแผ่นสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆระยะที่ผมวางนะผมก็จะวางห่างกันทุกๆ30 เซนนะครับเพื่อนๆโดยเหล็กตัวนี้เนี่ยจะจิ้มลงไปในเนื้อคานอยู่ที่ระยะประมาณ 10-15 เซนติเมตรนะครับผมเราจะเสียบเหล็กตัวนี้หลังจากที่เทคานเสร็จใหม่ๆนะครับเราก็จะเสียบทิ้งเอาไว้เลยเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าผมเสียบเอาไว้เยอะแยะมากมายไว้สำหรับการใช้งานนี่แหละฮะเวลาวางแผ่นพื้นเสร็จก็พับลงมา มัดกับไวเมทตรึงไวเมทเอาไว้ไม่ให้ไวเมทเนี่ยทำการหดตัวกลับนะครับผมก็เอาไว้มัดไวเมทแล้วก็เอาไว้ล็อกหัวแผ่นหน้าที่หลักๆของมันก็ประมาณนี้ส่วนเหล็กตัวยาวๆอย่างนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นนั่นก็คือเหล็ก RB9 หรือเหล็กเส้นกลมลักษณะ9มิลนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะผมลักษณะเพื่อนๆเห็นก็ค่อนข้างยาวใช่ไหมฮะตัวนี้ผมเสียบเอาไว้เป็นสำหรับเหล็กของตัวเฉลียงนะครับผมลองมาดูกันใกล้ๆพื้นโซนด้านนี้นะครับเพื่อนๆฝั่งด้านนู้นนะฮะก็จะเป็นเฉลียงของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้ทำการเสียบเหล็ก9รอเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็จะทำการพับเหล็กลงไปนะครับผมแล้วก็ทำการเทหน้าที่ของมันจะคนละแบบกับตัวพวกเหล็ก6นะครับผมอันนี้คือเหล็กเฉลียงนี่รับแรงจากพื้นเฉลียงเลยส่วนในเหล็กพวกนี้เนี่ย ตัว RB6 ตัวเล็กๆตัวน้อยๆเนี่ยคือเหล็กล็อกหัวแผ่นนะครับผมแล้วก็เป็นเหล็กที่เอาไว้ ตรึงตัวไวเมทเอาไว้กันร้าวนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะมีหมดเลยนะฮะลองสังเกตดูมีทุกคานเลยนะฮะระยะห่างจะอยู่ที่30 เซนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้สาระไปไม่มากก็น้อยเนาะเอาไว้ใช้กับตัวบ้านเดี๋ยวจะได้บอกช่างได้ถูกว่ามันควรจะมีหรือมันควรจะไม่มีนะครับผมใครชอบสาระดีๆแบบนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องอยู่กับนนท์ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามกันมาตลอดนะครับผมใครมีคำถามข้อสงสัยอะไร สอบถามในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบแบบนี้นี่แหละให้ทุกคนเนี่ยได้กระจ่างกันแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ